สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปของคณิตศาสตร์ม.1 นะครับทีนี้ สำหรับวันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการลบจำนวนเต็ม แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่า ครับ ในการลบจำนวนเต็มเนี่ย เรา ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเราอาจจะ บอกว่ามันเปลี่ยนเป็นรูปการบวกไม่ได้ถูกไหมลบก็คือลบบวกก็คือบวก แต่ตอนนี้ในการลบจำนวนเต็มเนี่ย เราสามารถเขียนการลบให้อยู่ในรูปของการบวกได้โดยทำแบบนี้ครับ เวลาเอาตัวตั้งลบด้วยตัวลบเนี่ย ตัวตั้งจะเหมือนเดิมแต่ให้ไปเปลี่ยนเป็นบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบ อย่างเช่น6ลบ2เนี่ย ถ้าเราคุ้นเคยกันก็คือมันได้เท่ากับ4ถูกไหมที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าเกิดว่ามองเป็นการบวก6ลบด้วย2เนี่ยมันก็คือ6บวกกับลบ2ดูตัวอย่างครับ70ลบด้วย58ถ้าเรามอง ดีๆมันก็คือเป็น70บวกกับ ลบ58เนาะ ออกมาเป็น เราก็แค่เอา70ลบ58ตามปกติเหมือนเดิมแหละก็ได้เป็นเท่าไหร่2ตอบเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของ70มันมากกว่าค่าสมบูรณ์ของลบ58ทีนี้มาดูต่อ ถัดมา57ลบด้วย86นี่ก็จะเป็น57บวกด้วยลบ86ทีนี้ ค่าสมบูรณ์ของ57ค่าสมบูรณ์ของ86ค่าสมบูรณ์ของลบ86มันมากกว่าเพราะว่ามันออกมาเป็น86ถูกไหม แล้วก็เอา86ลบด้วย57เราจะได้เป็น29แต่ว่าในที่นี้ ค่าสมบูรณ์ ของลบ86มัน ตัวที่มากกว่าถูกไหมเพราะฉะนั้น เราตอบเป็นจำนวนเต็มลบคำตอบข้อนี้ออกมาเป็น ลบ29ไปต่อนะ ลบ7ลบด้วยลบ50นี้จะเป็น ลบ7มองเป็นการบวกด้วยจำนวนตรงข้ามจำนวนตรงข้ามของลบ50ก็เป็น บวก50เราก็จะออกมาเป็น ไปลองลบ ลองบวกดูนะมันก็ออกมาเป็น ลองดูก่อน เราเอา50ลบด้วย7ก็จะเป็น 3เพราะว่าค่าสมบูรณ์ของ50มันมีค่ามากกว่าค่าสมบูรณ์ของลบ7เนาะ นี่มาดูข้อถัดมาลบ81ลบด้วยลบ60อันนี้เรามองเป็นลบ81บวกกับ60เพราะว่าจำนวนตรงข้ามของลบ60ก็คือ60นั่นแหละ นี้เราก็เอา81ลบด้วย มันเป็นการบวกของจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มบวกใช่ไหมเราก็เอา81ลบด้วย60ได้เป็น21ถูกไหมแต่ในที่นี้เราต้องตอบเป็นจำนวนเต็มลบ เราก็ออกมาเป็น ลบ21ให้คล่องเองนะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ค่อยสอบถามมาได้ ดูตัวอย่างอันนี้ต่อ54ลบด้วยลบ56อันนี้ก็จะออกมาเป็น54บวกกับ56จำนวนตรงข้ามของลบ56ก็คือ56ใช่ไหม54บวก56เราบวกตามปกติเลยได้เป็น110ลบ97ลบด้วย103อันนี้ก็จะเป็นลบ97บวกกับลบ103จำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบ อันนี้ เราก็ให้เอาค่าสมบูรณ์บวกกันแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบให้มันก็เป็น เอา97บวกกับ103ได้เป็น200คำตอบเป็นจำนวนเต็มลบก็เป็น ลบ200นั่นเอง ต่อ0ลบด้วย17อันนี้ก็จะเป็น0บวกกับลบ17ทีนี้0บวกกับอะไรมันก็ได้จำนวนนั้นถูกไหมก็ออกมาเป็นลบ17อันนี้มาดู0ลบด้วย ลบ8มองเป็นการบวกก็จะกลายเป็น0บวกกับ8จำนวนตรงข้ามของลบ8ก็คือ8ถูกไหม0บวกอะไรก็ได้ตัวเดิม ตัวนั้นเหมือนเดิมก็คือ0บวก8ก็เป็น8นั่นเอง โอเคอันนี้อาจจะรวบรัดไปหน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ